สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ที่แนะนำกันไปเรื่องยาไทยในการรักษาโรคกรดไหลย้อน วันนี้จะแนะนำเรื่องของอาหารที่เราควรเลี่ยง ถ้าเกิดเราไม่อยากกลับมาเป็นโรคนี้อีก แล้วก็พฤติกรรมที่ควรเลี่ยงเช่นเดียวกันนะคะ น้อยคนที่จะให้คำแนะนำเพื่อที่ให้เราหายขาดจากโรคนี้อย่างถาวร กินยาแล้วก็จบ มันไม่จบค่ะ ถ้าเรายังมีการรับอาหารหรือว่าพฤติกรรมแบบเดิมๆ มันก็กลับมาเป็นอีกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยจะค่อนข้างกลัวกับการกินค่ะ จะถามแดงหลายคนมากเลยว่า เอ้ย แล้วเราต้องกินยังไง เราต้องเลี่ยงอะไร เรากินได้เฉพาะอะไร แดงอยากให้คำตอบแบบนี้ว่าเรากินได้ทุกอย่างนะคะ กินได้เหมือนเดิม แต่กินอย่าเยอะไป กินอย่าน้อยไป แล้วก็กินอย่างหลากหลาย จะมีหลักๆที่ควรที่จะเลี่ยงนะคะ จะมีอยู่ห้าอย่างแดงจะมาเล่าให้ฟังเลยหนึ่งนะคะ อาหารที่ลมเยอะค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ของหมักดอง เหล้าเบียร์ น้ำอัดลม อาหารกระป๋อง แล้วก็อาหารประเภทเส้นนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน พวกนี้ก็ถือว่ามีการหมัก นมเปรี้ยว โยเกิร์ต แล้วก็ผลไม้ที่อัดแน่นเลย เช่นน้ำผลไม้พวกนี้ เหล่านี้ค่ะ ในช่วงแรกอาจจะสักประมาณหนึ่งเดือนแรกของการรักษาตัวเองเนี่ย พวกนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ กินให้น้อย เพราะว่าเป็นอาหารที่ก่อให้เกิดลม มันก็ทำให้ลมตีขึ้นจุกขึ้นอยู่นั่นนะคะ สอง ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงพลังงานเยอะนะคะ เช่น พวกผลิตภัณฑ์จากนม นมวัวเนี่ยถ้าเป็นไปได้ค่ะเลี่ยง ผลิตภัณฑ์จากนมก็เช่นพวกขนมปังที่มันเนยจัดๆ นมจัดๆ พวกเนี้ยก็เบาลงหน่อย เนื้อสัตว์ของทอดแล้วก็ของมันนะคะ กินได้ไม่ใช่ให้เลิกกินไปเลย แต่กินในปริมาณที่น้อยลง แล้วก็กินให้หลากหลายนะคะ ห้าวันเนี้ยเรากินสลับกันไปหลากๆหลายๆ กินผักกินปลา กินเนื้อบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่ายิ่งกลัวก็ยิ่งไม่กินอะไร ยิ่งเลือกกินก็ผอมแห้งแรงน้อย พลังงานน้อยก็ทำให้เราไม่มีแรงมาต่อสู้กับโรคกันเข้าไปอีกนะคะ สาม ก็คืออาหารที่ปรุงแต่งเยอะๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง อาหารที่มีผงชูรสเยอะๆ ขนมถุงต่างๆ พวกพิซซ่าเบอร์เกอร์ จังฟู้ดพวกนี้ค่ะ ช่วงนี้แดงแนะนำเลย เราควรจะกินอาหารแบบเบเบมากๆ ข้าว ผัก ปลา อาหารจานเดียว มีน้ำแกง คืออาหารไทยๆเนี่ยเลยอะค่ะ กินสลับกันไป สี่ก็จะเป็นอาหารที่มันมีความเย็นจัดๆนะคะ เช่นพวกน้ำปั่น สมูทตี้ ไอติม กาแฟเย็น ชานมเย็นๆ กินแล้วก็อยู่ในห้องเย็นๆ พวกนี้มันดับไฟย่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีปัญหาเรื่องระบบย่อยอยู่แล้ว ของที่มันมีฤทธิ์เย็นที่มันไปดับไฟย่อยเราก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนในช่วงแรก กินน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นกลุ่มอาหารที่มีรสจัดมากๆค่ะ โดยเฉพาะเผ็ดจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด แล้วก็หวานจัด กลุ่มเนี้ยก็จะต้องเตือนตัวเองมีสตินะคะ ถึงแม้เราจะชอบก็ตาม ก็ต้องเบาลงนะคะในช่วงแรก แล้วก็จริงๆในอนาคตแดงก็อยากให้เราลดการกินรสจัดลงด้วย ในช่วงแรกอาจจะลำบากหน่อย แต่เชื่อไหมคะว่าพอลิ้นเราคุ้นชินอะต่อไปเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยปรุงอะไรแล้ว นั่นเองที่จะทำให้เราเนี่ยหายขาดจากโรคนี้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงจากการกินค่ะ โดยสรุปนะคะ คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการกินนะคะ เราสามารถกินได้ทุกอย่างค่ะ กินให้หลากหลาย อย่ากินมากไป อย่ากินน้อยไป แล้วก็มีสติกับอาหาร ห้า อย่างนี้ที่ในช่วง หนึ่ง หรือ สอง เดือนแรกที่เรารักษาตัวเอง เราต้องเลี่ยงไปก่อนหรือว่าเบาลงไปก่อนนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง อาหารที่ทำให้เกิดลมเยอะนะคะ สอง อาหารที่ไขมันสูงย่อยยาก สาม อาหารที่แบบเย็นจัดๆนะคะ สี่ อาหารที่แปรรูป อาหารแปรรูปต่างๆ แล้วก็ ห้า อาหารที่มีรสจัด เรามีสติคอยระวังไม่เอาอาหารเราเนี่ยเข้าตัวเอง ก็จะเป็นทางที่ทำให้เราหายขาดจากโรคนี้อย่างถาวรค่ะ แล้วในคลิปต่อไปนะคะ ยังมีอีก ห้า พฤติกรรมค่ะ ที่เดี๋ยวแดงจะมาบอกให้หมดเปลือกเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะเลี่ยง เพื่อที่เราจะหายขาดจากโรคนี้อย่างถาวร เดี๋ยวลองไปติดตามกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถที่จะแบ่งปันแล้วก็ subscribe ช่อง Healthy Daisy สุขภาพดีไปด้วยกันได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสุขภาพคลิปต่อๆไปค่ะ